โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ตัวก็
ใหญ่พอดู
ใหญ่พอดู เดี๋ยวเราจะมาลองดูพิษกันซิว่าพิษมันจะรุนแรงขนาดไหนครับ
ลองครับเอา
เอาครับเอาจับให้ผม
งีบงีบเองงีบเอง
เอางี้เฮ้ยงี้
งีบเองมานี่ไม่
ตั้ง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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดไง
เดี๋ยวทำให้
จับปีกมันดีไหม
ไม่ไม่จับจับปีกหรือจะยังไงอ้าวปีนปีนจับปีกก็ได้อ่ะค่อยๆปีนทีตัวเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยอยู่ในตัวงั้นเนี่ยจะต่อยทะลุถุงไหมเนี่ยแบบเนี้ย
แล้วแล้ว ไม่ไม่ทะลุถุงนาถุงนา
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เนี่ยอ่ะ
นะ
นี่นี่ มองเห็นเนี่ยจับปีกไม่ได้หรอกรุ่นเนี้ยอ่ะ
ฮะ
แนบอ่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้
ฮะ
มันเหมือนต่ออ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ต่อตัวมันใหญ่นี่เอาเอาเอานี่จับไปให้บีบไปให้แล้ว หืม อ่ะ
ดียัง
อ่ะอยู่อยู่แล้ว อ่ะ นั่นแหละอ่ะ พี่เองจับไปนะจับไปนะ
อ่า
พร้อมยัง อ่ะมองเห็นไหมแง่มองเห็นไหม ได้แล้วพร้อมแล้วเนี่ย
อ่ะไปเลย อ่ะ
เป็นไง รู้สึกเป็นไงบ้าง ออกสตันไปเลย
จี๊ด จี๊ดก็ นิดนิด
ตอนนี้รู้สึกตึ๊บตึ๊บตึ๊บไหม
ไม่ตึบ
นะ
อันนี้แตนไม่ตึบ
นะ
อืม
ไม่รู้สึกเลย
อืมรู้สึกมันไม่ตึบมันแค่ปวดเฉยๆแล้วก็ ติดติด
เอาเดี๋ยวอีกตัวได้ไหม
ได้ได้ไม่ตัว
ตัว
เออนี่มันยัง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 
เดี๋ยวดูนี่ไม่รู้ตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ยดูก่อน พร้อมไหมครับ
อ่ะพร้อม จากการที่ผมทดลองแตนนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าเปรียบเทียบแตนแล้วก็ ผึ้งมิ้มนะครับแต่แตนต่อยได้ เจ็บปวดตอนที่มันต่อยทีแรกอ่ะมันจะต่อยแล้วจี๊ด แล้วก็ตึ๊บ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 มันก็จะเกิดอาการบวมระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับแล้วมันจะบวมนิดๆถ้าให้ผมจัดอันดับนะครับความเจ็บปวดของแตน แตนก็จะต่อย ได้ความเจ็บปวดประมาณ น่าจะเหนือฝ่า แมงผู้นิดเดียวเองครับ
ครับ